สวัสดีครับช่างเบิร์ดนะครับ วันนี้พามาให้ดูเครื่องกันอีกแล้วนะครับ เป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมอีกแล้วนะครับ เป็นเครื่องจากอิตาลีนะครับ เป็นเครื่องสองหัวชงนะครับ นี่รูปร่างสวยงามทีเดียวสำหรับท่านที่ชอบสไตล์นี้นะครับ อี หกหนึ่ง นะครับ เป็นหัวชงสองหัวชงครับ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ สวยงามทีเดียวนะครับ เป็นเครื่องอิตาลีรองรับ สองร้อยแก้วต่อวันได้อย่างสบายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาเครื่องชงกาแฟอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสไตล์ที่สวยงามแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนประกอบแล้วก็ หลักการทำงานของเครื่องนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เป็น La Nuova Era นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นให้ดูรุ่นนะครับ Altea Maxi นะครับ สอง จี เห็นไหมครับ Altea Maxi สอง จี นะครับ เป็นเครื่องสองหัวชง เครื่องจากอิตาลีนะครับ ตระกูล จี เอ La Nuova นะครับ Era นะครับ เครื่องนี้ได้รับความนิยมจริงๆนะครับ สไตล์แบบนี้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบบนี้ หัวชงแบบ อี หกหนึ่ง นะครับ steam นี่แรงมากนะครับ เห็นไหมครับ steam แรงมีเกจบอกด้วยนะครับ มีเกจว่าแรงดันในหม้อต้มอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ หัวชงซ้ายฝาเป็นสวิตช์ select สวิตช์ศูนย์ก็คือปิดเครื่องนะครับหนึ่งเปิดใช้ระบบน้ำสองก็คือกดชงต้มน้ำน้ำร้อนนะครับ มี แอล อี ดี โชว์ด้วยนะครับ นี่ แอล อี ดี โชว์นะครับ display นะครับ หน้าจอเล็กๆให้เราดูว่า สถานะการทำงานของเครื่องอยู่ที่ ระดับไหนอยู่ตอนไหนอยู่นะครับ มีเกจมีกระป๋องแก้วว่าน้ำในหม้อต้มอยู่ที่เท่าไหร่ min max นะครับ สูงสุดต่ำสุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดชงใช่ไหม ก็จะมีเกจนี่ เกจดูแรงดันในหม้อต้มนะครับ ว่าตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โดยปกติก็อยู่ที่แปดเก้านะครับ นี่ น้ำไหลปกตินะครับ แยกหัวชงซ้ายขวาอัตโนมัตินะครับ ตั้งระดับน้ำได้สี่ปุ่ม ปุ่มนี้เป็นปุ่มขอน้ำร้อน นี่เป็นท่อขอน้ำร้อนอยู่ตรงนี้นะครับ ขอน้ำร้อน ก็แยกซ้ายขวาอย่างอิสระนะครับ นี่น้ำร้อนนะครับ โดยทั่วไปก็ประมาณ เก้าสิบหก องศานะครับ ถ้า steam ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ความร้อน steam ต่อเนื่องได้สบายเลยนะครับ นี่ความร้อน แล้วก็ชงต่อเนื่องได้ สองร้อย แก้วอย่างสบายนะครับ สองหัวชง มีอะไรอีกครับ ความสามารถพิเศษรูปลักษณ์สวยงาม หม้อต้มนะครับ สิบสี่ ลิตร นี่ แรงไฟนะครับ แรงของฮีตเตอร์อยู่ที่ สี่พัน นะครับ สี่พันห้า ครับ แรงทีเดียวนี่รูปลักษณ์ภายในเครื่องนี้จะเอามาล้างเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะถอดล้าง ใช้งานมานานพอสมควร หกเจ็ด ปีแล้วนะครับเครื่องตัวนี้ยังไม่เคยโอเวอร์ฮอลล้างเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวเราจะถอดล้าง แล้วก็ให้ดู ถ้ามีโอกาสให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วก็มา test ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากล้างแล้วมัน ใหม่ เลี่ยมแล้วก็สะอาดขนาดไหนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับให้ดูรูปลักษณ์ภายในนะครับแล้วก็หน้าตาของเครื่องแล้วนะครับลานุโอวาอีรานะครับ Altea สอง จี นะครับตัวนี้เป็นยังไงครับอยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะครับรองรับ เอ่อ เป็นคาเฟ่ใหญ่ๆหรือว่าร้านใหญ่ๆได้อย่างสบายเลยนะครับสำหรับท่านที่มองหาเครื่องชงกาแฟอยู่นะครับอยากจะสอบถามหรือว่าปรึกษาหรือจะเอาเครื่องมาโอเวอร์ฮอลเครื่องประจำปีนะครับหรือว่าตรวจตรวจเช็คซ่อมนะครับก็ติดต่อช่างเบิร์ดนะครับอยู่ที่ชลบุรีอยู่ที่บางแสนนะครับผม และถ้ามีโอกาสนะครับมาเที่ยวที่บางแสนก็ ยกเครื่องมาด้วยนะครับถ้าเปิดร้านขายกาแฟสดอยู่นะครับมาเที่ยวที่ชายทะเลนะครับแล้วก็ทิ้งเครื่องไว้ก็ รอรับกลับได้นะครับถ้าเกิดว่าปัญหาไม่เยอะนะครับอาการต่างๆไม่เยอะมากแต่ถ้าทิ้งเครื่องไว้เลยก็เป็นประเภทโอเวอร์ฮอลล้างเครื่องนะครับล้างตะกรันต่างๆ สำหรับ ปัญหาต่างๆที่ เพื่อนๆเจอนะครับสามารถที่จะโทรมาปรึกษาหรือสอบถามได้นะครับช่างเบิร์ดอยู่ที่ชลบุรีอยู่ที่บางแสนส่งเป็นคลิปวิดีโอหรือเป็นรูปภาพมาก็ได้นะครับยินดีที่จะ ให้ความรู้กับทุกท่านนะครับ